จัน
จัน
เออสารจันเนาะ
จันคุม
เออพอได้กินเนาะ
โอ้พอได้กินได้เลย
หาได้
บรรยากาศ
สัก
แรงคนบ่อ่านน้ำเงิน
จากอยู่หลายคนแต่ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่
นี่เห็นนะ
ว้าย คือว่าโหดร้ายแท้นี่
อ้าวบ่นอนเนาะ
แม่น มันสิล่มแล้วได้นี่
เออ
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ เอาเด้ไปละทุกคนเออ
โอ้ผู้สาวแหละ
ไปจังได๋นะพอแล่น
เออ อันนี้ฮะ
ฮะ
เอาเมียได้จักปีอะไรเนี่ย
สองปีปีนี้แหล้ว
เออ
ลูกจักคนเลย
เอากราบทักทายแล้วก็สบายดีมาจะพูดทุกคนนะคนยินดีเข้าสู่ช่องบ้านลำเงินวิถีชาวบ้านที่เขาเช่นเดิมทุกคน กามื้อนี้เฮากามาฮอดบ้านกระแสนทุกคนเลยบรรยากาศแรงๆนะบ้านกระแสนนี่ขึ้นกับเมืองมาลานไซแขวงสะหวันนะเขตได้ ก็คือหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ทุกคนเลยแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะ กาเนื่องจากว่าเฮากามาชุดก่อนบ่พบในบ้านเพิ่นทุกคนเลยว่าสิถ่ายทุกคนเบิ่งก็บ่ได้ถ่ายซ้ำบัดนี้มาพบในบ้านเพิ่นแล้วทุกคนเลยนี่แหละนะเพิ่นก็ กำลังนึ่งข้าวทุกคนเลยอ่าสบายดีในบ้าน
จ้าสบายดี
เออไปทางใดมื้อนี้
มาแต่สวน
เออปลูกมันเนาะ
เจ้า
เออทางไห้
เออทางให้ทางสวนมันนั่นแล้ว
แน่ แน่และว่าซะอาชีพบ้านเฮาเนาะว่าซะ
เจ้านั่นแหละ
แล้วจากไห้จากหน้ากับผู้ดีว่าซะเข้าสู่สวนต่อ
เอออาชีพเสริม
อ่าบัดนี้ก็สิขออนุญาตเพิ่นเลาะบ้านเพิ่นว่าซะ
เจ้า
อ้าวอ้าวไปบัดนี้
เดินไปอีกเลย
เอาไปได้บ่มุกบัดนี้อันนี้ก็บ่มุกตามสไตล์
ไป โอ้ข้อยเห็นแล้วได้ผู้สาวได้อยู่นี่นะ
เห็นผู้สาวอีหล่ะ
โอ้ย
หันนี่เนาะกับผู้สาวนี่
เฮ้ยผู้สาวมาน้ำเงิน
<laughs> เออ อืม เอาไปทุกคน กาชิพาทุกคนยางเลาะเลยนะพี่ กับบ้านเพิ่นว่าจ้ะ อันนั้นคือเพิ่นไปอาบน้ำเอ้
นำได้นั่นได้
อืม
มานำบ่ได้ได้ลึบได้นี่นี่ได้
อืม
<laughs> เฮ
อื้ม
ย เนาะ
อันนี้กับ บ้านเพิ่นนี่ก็กว้างนะทุกคนสิเลาะไปพุ่นนะ
ประมาณร้อยหลังคาไปละสีขาวสีขาวเกือบร้อยไปละหรือว่าร้อยหนึ่งเนาะ
อ่า เพราะว่าทางตัวนี้แหละเป็นทางขึ้นไปอนัต ไปภูเชียงแห่ทุกคนเลยไปไปอยู่หากินก็ไปทางนี้จ้ะ อืม งัวคนหลายทุกคนเบิ่งเต็มทางอยู่
อืมเนาะ
มีแต่งัว
อ่ะเลาะขึ้นไปขึ้นไป
ไปใช้ เลาะไปพุ่นขึ้นไปพุ่น เออเอา
อืม
เลาะไปพี่มาถึงพี่แต่
เนี่ย
แล้วไปฮอดไสพุ่นเนี่ย
เกี่ยวลงมาพี่ เลาะพี่แล้วเกี่ยวขึ้นลงมานี่
เออ อืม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 
อืม
เลือดใหญ่นะ
โอ้เสียงแล้วผู้สาวนี่
อืม อืมก็คือเห็นอย่างเด็กๆเนี่ยเบามุกเห็นผู้สาวเลยทุกคนนะ
เออ จักไปทางใดหนู
<laughs> เด้เขามาอาบน้ำตอนนี้แหละ
แม่นติ
เออ
บ่แม่นตินี่นี่
แม่นแม่น
บ่แม่นเขาย่างมือเฮือนเขาละ
เขามาแต่อาบน้ำไปอาบน้ำ
นี่
เออโอเคทุกคนเอาก็ถือว่าเห็นผู้สาวบ่เห็นก็สิพาทุกคนเลาะมาแบบนี้เลยนะ เออ จะใช้ทางเขาเนี่ย
พี่ได้เกี่ยวไปเขา
อ๋อ บอลนี่และบอล อันนั้นเขาลิ้นโทรศัพท์ทุกคนเลยบอลที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคนเนี่ย
นี่จนว่าโพดเนี่ยจนมันเกี่ยงมาได้บ่เนี่ย
โอเคโอ
เอ้อ
ชาวบ้านเพิ่นลิ้น
นี่นั่นได้
เนาะ เอาบัดนี้เฮาก็สิย่างเลาะไปแบบนี้แล้วทุกคนเลย อืม หันบัดนี้เข้าพี่น่ะ
พี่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 ทางขึ้น
เออ แบบนี้ก็ สำเร็จผู้เช้าเลยวันนี้
บ่แล้วทางขึ้น
เบามุกพาไปทุกคนเลย
ทางขึ้นไปนี่เด้
โอ้ยย่างลัดไปนานหมดแล้ว
<laughs> เนี่ย
<laughs> ตายแล้ววันนี้
นี่แหละ
ไปไปเออ โอ้เอาพี่ หัวกระไดแต่เก่าแต่แก่ทุกคนแบบนี้เลยนะ
อืมเนี่ย
หัวกระไดหัวไม่ใช่
อืมอืมอืม
อ้าวบรรยากาศแรงๆบ้านสวน
บ่บันส่วนก็สิบันส่วนแล้วมัน
บ้านสวนอยู่บ่ <laughs> คนงกทุกคนเลย เฮ็ดกินยัง เนาะ ย่างย่างมักชลี่เอา <laughs> มักชลี่จะลายเนาะ เออโอเคคนนะ ก็คือ ม่านนี่แหละ เออ เอาไปชิพาทุกคนย่างเลาะแบบดงๆเลยนะ เนื่องจากว่าตะเวนมันสิตกดินแล้วนะ
กันเมื่อนี่ก็ค่ำประมาณก็สิฮอดเรือนประมาณเจ็ดแปดโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
เออ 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 บ่มุกว่าเขาคันว่าตะเวนตกนี่แม่นมืดเลยนะ
อือ
<laughs> แต่ว่าเริ่มแล้วทุกคนเลยตะเวนวิดขอบผ้าละ
เออ
ว่าซะ
นี่นะเพื่อนหลังนี้
ครับบ่บ่มุก
ครับครับครับ บางทีก็สิได้เป็นเพื่อน
ผู้สาวในบ้านหลายเนื่องจากเพิ่นขี้อายทุกคนเห็นเฮาแล้วเพิ่นสิดีอยู่นะ เห็นแต่เฮาไป นี่ครับตอนแรงที่บ้านกระแสน
เอ๊ะกดนี้
หืม ทดอยู่นี่
เนี่ยเขานี้แล้วเนี่ย
เข้านี่สอดปน เอา
นะ
ผู้สาวก็บ่เห็นตัวนะ อ้อกกม่วงเพิ่น อืม เฮ็ดเพียงไม่เท่า สบายดี
สบายดีสบายดี
เออสบายดีเอิดไปไหน เออเตอะเตอะแหละ เด้อยู่พี่เอาทุกคนเลย ตะตึงนาว เออวินเท่าเจ๊เงย <laughs> สบายดีสบายดี เตอะระยะยิงเออ โดยโดยโดยเออ
โดยยังเลิกอายเออ
เป็นเพียง เออยันไว้มีได้เป็นคือขอโทษนำบ่ว่า <laughs> โยเนาะ
เตี้ยนะ
เออเฮ็ดกินเพียงจ้าโดยบ่
จะโดย
เออจ้าดูเออจ้าจ้าเชิญแซ่บ เออจ้ากระเดะ กระเดะนี่จ้ากับด้อย เอาเลยเอาเลยเชิญแซ่บ <laughs> เออเออกินข้าวกับมือกระเดะนะอืม
เก่ากับมือนะบอก
อืม อ้าวเอาเนี่ย ก็สิพาโทษย่างไปเรื่อยทุกคนเลย บรรยากาศตามหมู่บ้านนะ
อะไร ผู้สาวเด้นะฮะ
เออผู้สาว้
โอ ย เหมาะเจาะเลยสิเ
ใช้ผู้สาว
เด้กดอันนั้น
อืมบ้านนี้มีไฟฟ้าแล้วทุกคนเลย
เออ
แต่ว่าสัญญาณนี่บ่อยากปานใดเขาจ้ะ สัญญาณนี่บ่อยากดี อืม
น่ะจะมีคนเชื่ออะไร เออ
สบายดี
ใช้อะไรฮะ
เอออยู่ดีมีแห้ง
เออ
<laughs> เออ <laughs>
เนาะ
เออ อยู่ดีมีแห้ง ทุกเออ เอออันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ เอาเด้ไปละทุกคนเออ
โอ้ผู้สาวแหละ
ไปจังไดนะปอแลนพี่
เออ โอ้ยังปีลึก
โดย
คันมีนี่
อ๋อ
นี่โน่กันเปิดโอ
เออเฮือนโบราณทุกคนเพิ่นยัง้ให้เบิ่งเฮือนเพิ่น เออ เพ่ <laughs> ไปเลยทุกคนเลยแตกวุ่นเลยปอตก
ผู้สาวอ่ะ ต้องมีลุกอะไร
เออสาวบ้านกระแสนทุกคนเอ้ย
เออ ยานเกาะเลย
บ่คือผู้สาวบ้านอื่นนะ
เออ
สาวบ้านอื่นยังอยู่ต่อ
อันนี้นี่ป๊อบกักอันนี้โน
สาวกระแสนนี่วุ่นโลดอืม อืม
โอ้ไปแล้วได้เนี่ยนะ
หึ
ต้องพิลึก
พิงไฟพิงไฟ <laughs> เพ่ สบายดีสบายดี เออทั้งผู้บ่าว
ป่าก็เนี่ยช่างอันนี้ฮะ
ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้ว่าเขา <laughs> พิงไฟเนาะ
เออถึงท้ายหนาว
เออ อันนี้แล้วบ่แม่นผู้บ่าวทุกคนเลยมาแต่บ้านเฮาพุ่นละตาชะคุ มาเอาเมียอยู่นี่แม่นบ่
แม่นแม่น
เออได้ใช้เมีย
เมียบ่ไปอาบน้ำแล้ว
เออเมียอาบน้ำเออเมียบ่พบบางอย่างนี่
เอาเมีย
ไป
<laughs> แล้วชาติทุกคนเลย
เอาเมียได้จักปีแล้วอยู่นี่ฮะ
ฮะ
เอาเมียได้จักปีแล้วอยู่
สองปีปีนี้แล้ว
เออ
โอ้ลูกจักคนเลยหลง
ยัง
ยังไม่ได้เออ
ลูกยังบ่ได้เนาะ ยังผลิตพลเมืองบ่ได้ว่าจ้ะ อ่ามีแต่เล็งเอาเนาะเนาะนั่ง
เออ
<laughs> อะไรตอนนั้นแรกมาพิงไพ่เนาะ
อ่า
นั่งกินน้ำมะขามเนาะบรรยากาศตอนแรงๆนี่โอ้กัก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 
บรรยากาศว่าจ้ะ <laughs> โอ้อาน้ำนี่ไปอาบอยู่ไสเอ่ย
อาบน้ำน้องเข้าไปแล้ว
เอ้ามีน้องบ่
เออมีแล้ว
โอ้น้องร่วมบ่
บ่แล้วน้องสุดตัวแล้ว
ส่วนตัวเออบ่ได้เนาะ เอาเอาเลาะก่อนบ่เนี่ย
เออเออ
<laughs> อืม อันนี้คือเฮือนหลังนี้มีผู้อยู่ได้ทุกคนเลยเห็นว่าเช่ๆตัวนี้ เออแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือน เพิ่นก็สิไปเวียกไปงานเพิ่นนั่นล่ะทุกคนนะ เออโอ้มีผู้อยู่บ่นี่
นี่ใช่
เฮือนหลังนี่มีบ่
มี
เออเขาอยู่จักคนในเดือนนี่
โอ้ลายได้ลูก
ป้าอันนี้นะ โย่
ไปอยู่จังไดจังได้
อือทุกคนเลย
กุดเซ่เนาะ
เออ
เพื่อนนี่เขาอยู่เจ้าคนบ่อ่านลำเงิน
จากอยู่หลายคนแต่ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่
นี่เห็นไหม
ว้าย คือว่าโหดร้ายแท้นี่
อ้าวบ่นอนเนาะนะ
แม่น
โอ
มันสิ้ล่มแล้วได้นี่
เออแม่นน่ะเลยได้
เออ อ้ายทุกคนเลย
คือว่าเขาเจ้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าไปไสนั่นนี่เนาะ
อืม ปาโต
คือว่ามีบ่อนอยู่เพิ่นเอาพยางค์นี่อ้อมนั่นน่ะ
ถือว่าโหดร้ายทุกคนเอ้ย อืม
เราไปเบิ่งก่อน
เอาเอามาได้ ทะเลาะไปต่อทุกคนเลย
เอามาเลยเป็น เพื่อนเขาบ้านได้นี่เนาะ
เฮ้ยเพื่อนพอบาน
นี่ผู้ที่หนึ่งเนาะ
เออ
อื
แต่เพิ่นบ่อยู่
ม อืม
ในบ้านบ่อยู่ <laughs>
แจก
สบายด
ครีบแล้ว บางส่วนบางส่วน
<laughs> เออ มันส่วน
ไปยัง
โอ้ยไปหาเลาะนี่แหละเนี่ย <laughs> หาเลาะเบิ่งอยู่เจ้านั่งพิงพื้นพิงไฟไว้จ้ะ
แน่มันแหละ
เออบรรยากาศบ้านเฮาในม่วนอันนี้ไร ผู้ใดเห็นก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆว่าจ้ะนะ
จานเพียงนี้ฮะ
บ้านเฮา
จัด
เออชันจันเนาะ
จัดคุม
เออพอได้กินเนาะ
โอ้พอได้กินได้เฮ้ย
หาได้ <laughs> สัก
อากาศช่วงแรงนี่เพราะว่ามันหนาวจึงสิได้พิงไฟ
อืม บรรยากาศแรงๆอยู่บ้านเฮาเฮ้อมาแล้ว
อันเด้
ได้มาแล้ว
ผ่าหัน
โอ้ยเนาะ
ไปไทยเอารถ
เอาเด้ทุกคนในบ้านเพิ่นโอ้ยมาสองเทื่อก็บ่พบสองเทื่อ
คิดเลือกอะไรเนาะ
<laughs> ดุได้ทุกคนเลย เพิ่นบ่ได้อยู่ว่าซะ
เออ
โอ
เอาพื้นอะไรเนาะ
้ โอ้ยมานี่แหละนี่เอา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 โดยโดย
ฮะ
มาจะขออนุญาตมาถ่าย อยู่ในบ้านนี้นะ
เออบ่เป็นหยังเนาะ
เออแต่ว่าพาดแล้วในบ้านผู้ห้องบ่เจอเจ้าก็เจอไปหาผู้ห้อง
เอาเด้อเด้อ
เออ
ขอบใจขอบใจ
มามาช่วงก่อนนะผู้ห้องก็บ่เจอโอ้ยไปก่อนว่า <laughs> พัฒนาก่อน
เด้อขอบใจเด้อ
เออเออเอาก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> อันนี้คือในบ้านบ่ดุเนาะบ่ได้อยู่เฮือนจักมือ
อืม
<laughs> เออ
เขาป่าเพิ่นได้อยู่ใกล้ๆลงป่า
เอาเอาเอาบ่แน่ในบ้านเพิ่นอันนี้เจ้าเป็นเมียเนาะ เอออืม อ่าน
วงหน้า
ปวดมันปวดว่าป่งในมันได้ทุกคนเลยเอาไปก่อนเด้อ ไปก่อน
ไปคุณบ่ไปนั่น
หาเลาะก่อน ฮะ
คุณบ่ ไปมันอ่อนนั่นเลย
ไปทางใด ย่างไปบ่ <laughs> ยิ้มเนาะเจ้าก็เห็น <laughs> จะอารมณ์ดีเราก็เพลงเชียวนวลทุกคนเลย
โอ้เพลงเขียวเจ้านี่ต้องพิลึกกันเลยเนาะ
<laughs> ในคู่เพิ่น เออ เสียงดังฟังชัดพะจ้ะ อ้าวกะสิพาทุกคนเลาะพร้อมฟังเพลงหมอนะพร้อมทุกคนเลย <laughs> พอ
หนุ่มยโสบ่
หนุ่มยาโส
โอ้
<laughs> อ้าว ให้บะมุกพรจะได้เป็นยินเพลงไหมเนี่ย
มีเรามีเบียร์จะไม่คือได้ก่อนโอ้
เนาะบะมุก ตะเว้นก็สิตกดินแล้วทุกคนเลย บ่ฮู้กล้องเฮาสิจับได้หรือบ่ว่าซะ จับว่าสิเช่นจะสั่นอยู่ก็บ่จัก หาหยังก็บ่เห็นแล้วบัดนี้
มันสิขำนะ
<laughs>
อันนี้สิได้เลาะแบบเรื่อยๆไปนะมันเป็นเออแลนไปเลยทุกคนเลยเพราะว่าแข่งกับตะเวนตอนนี้นี่
เลาะละแลนไปเด้ เออ โอ้ โอ้เพลงเพิ่น มืดได้ทุกคนเลย
อืม
ตัวแรงนี่ก็เด็กน้อยลิ้นแซวๆอยู่
เนาะ
อ๋อ
อืม
เอาผู้สาวเห็นลายอยู่จับกล้องมายาวมานี่ฮะเห็นยังอยู่แล่นแล้วฮะเด้ว่าดูนี่นี่รถ
ยังไง ว้าว โอ้
โอ้แล่นแล้วทุกคนเลยฮอดถึงเฮือดแล้ว
ลึกเลยเนาะ เออ
เรียบร้อยพยา
อืม
ว้าวว้าวบ่ชุดความ
โอ้กระดาษน้อยๆอย่าง
เด็กน้อยยังญาตินะโอ้บ้านอันนี้ลายทุกคนเลย
โอ้ อืมเพราะว่าแม่นยังเขาอายเขาบ่เคยแบบบ่มีคนเขาไปถ่ายหลายเนาะ
บ้านนี่อ่า บ้านในลายอย่างนี้เฮ็ดหยังอยู่ <laughs> นั่งอยู่
นั่งเที่ยวอันมากเนาะ
พิงไผ่เนาะ เออเข้านี่ยังตั้มอยู่บ่ เออผีขกคนทุกคนเลย
จะมาเกี่ยงหมดบ้างเนาะ
อืมนี่อันนี้คือขกแต่สมัยเก่า อ้าวงัวจะกินเชื่อบ่ เออมันมักเนาะ เออทุกคนเลยอืม <laughs> ลูกให้ก็ไม่ทุกคนเลยเอ้า บรรยากาศตัวแรกก็เป็นชีวุ่นๆในจังน้อยไปซะ
วิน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 เสร็จแล้ว
อะไร อะไรทางในบ้านมัน <laughs>
ไปซะ
เออเออ และคนอยู่ทางหลังเนี่ย <laughs> เออเอาเอา
เอาเอาเอา
เออโดยโดยโดย เออ
เอา แล้วมาพ่อไปเช้าเลยนี่นี่เลย
อย่าถ่วงนะเขาตื่นได้ เออเฮ็ดหยังอยู่นี่ ตักน้ำได้น้ำกินทุกคนเปิ้นก็สิเก็บน้ำขึ้นทางเฮือนว่าซะ เออตักน้ำกินเนาะ
โอ้มันมืด
อันนั้นขอถามหน่อยอันนั้น น้ำนี่ตักมาแต่ใช้น้ำนี่ เออเอาเพิ่นบ่เพิ่นลายทุกคนเลย
โอ
เพิ่นลายช่ำ
้
แล้ว
ดึกลีโน่
เออ <laughs> เพิ่นลายทุกคน
ใช่มัน
เอา ก็
ว่าลี
สีอันนี้ละหั่นเจ้าก็อายเนาะ ฮะ เจ้าให้คักลีเพิ่นว่าโอ้ทุกคนเลย
โอ้
ป้าทุก
บ่อายเสีย
เออ
ชื่อหยังก็เช้านี่บ่
จังว่าฮะเด้สบายดีผู้บ่าว เออน้องสาวบ่หรือน้องสาว เอ
บ่แม่นเมียเต้อันนี้นี่
อ บ่น้องเพิ่น เออเพิ่นก็อายคักอายแน่ทุกคนเด้อ เฟเจ้าว่าสิตักน้ำกินเนาะขึ้นเนาะ เออแล้วเห็นคอยแล้วลายเลยแม่นบ่ <laughs> ตักโลดไว้ก็จะเออ
ไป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 ผู้สาวก็อายอยู่นี่
เออ เอาเด้ แล้วแล้วทุกคนเลยเออบ่ได้ผัวละมาเนี่ยเป็นไง
โอ้เจ้าน่ะเขาก็บ่ขึ้นโชว์เอานะเจ้าน่ะ
<laughs> เออ เออสู้แล้วละเจ้า เด้ทุกคนนะ เป็ดเพิ่นก็ยังหลายเป็ดไก่ทุกคนเลย
ตอนนี้ก็สิได้เลาะมือแล้วได้มันได้คำมือติดตาแล้วมัน <laughs> โน่
ห่าน มีห่านทุกคนเลย มีห่านสองห่านเห็นห่านขายเครื่องในบาทนี่นะ อืม
มีแต่ผู้สาวขี้อาย
อืม
บ่ไหวดอก แม่นเพียงแต่เขาบ่เคยทุกคน
เออ ได้เฮือนนี่ก็มีผู้สาวเฮือนเนาะอืม
อืม
อืม
ไปแล้วผู้สาวมันได้ติ๊บอ่ะ
อืม โอ้เพียงไผ่เนาะผู้เฒ่าเนาะ สบายดีสบายดี
อืม
เออพบกันอีกแล้ววันนี้ ขออนุญาตถ่ายเด้อ
ถ่ายรถ
เอออันนั้นเฮ็ดเพียงไผ่โอ้คักว่าจะบรรยากาศแรงๆ หนาวๆ <laughs> บ้านเฮาว่าจะแนวนี้แหละ
อืม
คอยคือกันได้บัดสิเข้านอนนี่ก็ต้องพิงไผ่ก่อนว่าจะ
โอ้ยมันบ่แม่นบ่ว่าซั่นแม่นขี้เด้อเด้อ
โอ้ยามันได้ เบนกระตั้มว่าจะ มื้อนี้ก็ชีเวียนเจิดมาเชียทุกคนเลย เอาเบิ่งงัวเบิ่งควายพี่ เต็มตามทางนะ เออ เด้พี่ อ่า งัวควายโอ้มืดแต่คือ เอ้านอนแล้วบ่นี่
นอนแล้วได้
บ่ไปเท่า รับเรียบร้อย
โอ้
คือมืดแต่
เจ้า โอ้ โน
เออบ่มีไฟฟ้าเนาะคือเห็นลายเลียงยานี่ เลี้ยวแต่ใกล้เห็นลายมาบ่เห็นผู้เดียวบ่นี่หายโตบ่ <laughs> ผู้สาวสาวลายทุกคนเลย
โอ
ปกติ้ก็มีผู้สาวอยู่ในเรือนนี่ลายลี่ไผลี่มันเลยเด้อ
เพราะว่าผู้สาวเพิ่นกล่าวดูได้บ่ได้นี่บ่ได้ต้องพิลึกกันเลย
เออ อันนี้ก็ฮาดนี่ก็มีผู้สาวแต่ก็บ่เห็นบ่ล่ะหายบ่ล่ะ
ไป
หมดแล้ว
ละเมื่อได้มื้อนี้ทุกคนเด้อ
เออเอาเอาเอาผู้สาวป๊อบแล้วก็ยาแล้วว่าสิลบผู้สาว
เออ
เออ ไปทุกคน
ย่างเลาะไปพุ่นแหละ
เอาบรรยากาศก็ถือว่ามืดพอสมควรทุกคนเลยเฮาก็สิกลับลาพี่ลาน้องพบกันอีกคลิปต่อไปอยู่ว่าซะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สิได้กลับบ้านกับเพื่อนว่าซะ เอาบ๊ายบายทุกคนเลย